นี่คือวิธีการเอาชีวิตรอด เมื่อคุณต้องติดอยู่ในเกาะร้างคนเดียว สิ่งแรกที่คุณจะต้องทำเลยก็คือ คุณจะต้องทำสัญญาณขอความช่วยเหลือ เพราะยิ่งคุณได้กลับไปสู่เมืองที่คุณอยู่รวดเร็วเท่าไหร่ คุณยิ่งจะมีโอกาสรอดมากขึ้น อย่างต่อมาเลยก็คือ คุณจะต้องระวังไม่ให้ตัวคุณบาดเจ็บ โดยเฉพาะที่บริเวณเท้า ลองจินตนาการดูว่าถ้าคุณบาดเจ็บที่ขาจะเกิดอะไรขึ้น ใช่แล้วครับ คุณจะเคลื่อนที่ไปไหนมาไหนลำบาก ซึ่งจะทำให้เกิดอุปสรรคเมื่อคุณต้องพยายามหาอาหารและน้ำเพื่อให้คุณอยู่รอดในเกาะนั้นให้ได้ สิ่งสำคัญข้อต่อไปเลยก็คือ คุณต้องหาน้ำจืดมากิน เพราะร่างกายคนเรานั้นสามารถทนการอดอาหารได้มากถึง สามสิบ วัน แต่จะไม่สามารถทนการอดน้ำได้เกิน สิบ วัน ดังนั้นคุณจะต้องเดินหาแหล่งน้ำจืดจากบนเกาะ จากนั้นคุณจะต้องหาแหล่งอาหารมากิน ถ้าคุณติดอยู่ในเกาะร้างจริง ๆ คุณอาจจะต้องจับปลาจากในทะเลหรือมหาสมุทรที่คุณอยู่ และข้อสุดท้ายสิ่งสำคัญเลยก็คือ คุณต้องมีสภาพจิตใจที่เข้มแข็ง เพราะสิ่งนี้อาจจะเป็นตัวชี้วัดเลยก็ได้ว่า คุณจะอยู่หรือตายบนเกาะแห่งนั้น